สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูสิริการกองกีค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูสิริการมาแนะนำการเรียนการสอนในรายวิชา ภาษาไทยเพื่ออาชีพค่ะ ซึ่งวันนี้เราได้จัดตลาดนัดนะคะ ชื่อตลาดนัดเดินเพลิน ซึ่งเป็นตลาดนัดฝึกหัดของลูกๆนักเรียนของเรา มาดูกันว่าก่อนที่จะเป็นตลาดนัด เรามีการวางแผนการที่จะขายสินค้า โดยให้ลูกๆของเราออกแบบสินค้าออกมาเป็นการคิดคำนะคะ ว่าจะใช้คำแบบไหน รูปแบบผลิตภัณฑ์เป็นอย่างไรนะคะ แล้วหลังจากนั้นทุกคนก็จะต้อง มาวาดมาเขียนมาคิดคำนะคะ หลังจากนั้นแล้วก็จะนำผลิตภัณฑ์มานำเสนอคุณครูว่า แบบนี้รูปแบบเช่นนี้ใช้ได้ไหมคะ รสชาติเป็นอย่างไร รสชาติผ่านไหม ซึ่งแต่ละคนนะคะก็จะมานำเสนองานของตัวเองว่ากลุ่มของตัวเองจะใช้รูปแบบการขายแบบนี้ มีการสื่อสารในการใช้การขายอย่างไรนะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะเปิดตลาดเราจะมีการเรียนการสอนบอกก่อนว่า ในการใช้ภาษาไทยในการค้าขายนั้นต้องทำยังไงบ้าง และลูกก็จะนำข้อมูลความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้นะคะ เด็กๆก็จะต้องมานำเสนอคุณครูทุกครั้งว่า ในการที่เราคิดนะคะ ผลิตภัณฑ์ คิดสื่อโฆษณาเนี่ยเราใช้คำแบบไหนใช้รูปแบบอย่างไร และเวลาในการที่เราจะพูดจะเป็นยังไง และลูกเด็กๆก็จะออกแบบออกมาเนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้ เป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวแอดโฆษณาประชาสัมพันธ์ที่จะลงทางสื่อโซเชียลนะคะ ของสินค้าแต่ละชนิด ซึ่งหลังจากนั้นเด็กๆก็เมื่อผลิตสินค้าแต่ละชนิดได้แล้วนะคะ เด็กๆจะนำสื่อตรงนี้ไปอัดเป็นคลิปวิดีโอในการประชาสัมพันธ์ร้านค้าของตัวเองตัวอย่างแบบนี้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะกลุ่ม แซนด์วิชผลไม้ครีมสดค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็มีโปรโมชั่นพิเศษมาแนะนำให้น้องๆค่ะ ก็คือแซนด์วิชเราจะราคาขายในราคา 25 บาท 2 ชิ้น 45 บาทไปเลยค่ะ
อ้าวแล้วแซนด์วิชของเรามีไส้อะไรบ้างคะ
สำหรับแซนด์วิชของพวกเรานะคะ ก็จะมีไส้ผลไม้สดค่ะ จะประกอบไปด้วยกีวีองุ่นแล้วก็สตรอเบอรี่ค่ะ ก็น้องๆทุกคนนะคะ คนไหนที่สนใจก็อย่าลืมมาแวะอุดหนุนของพวกพี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ในวันอังคารที่ 20 ธันวาคม ขอเชิญเพื่อนๆ มาเดินช็อปชิมชิลกับตลาดของเรา เวลา 12 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา มีอาหารอร่อยๆ ขนมอร่อยๆ เยอะแยะมากมายค่ะ ค่ะ เมื่อเราลงประชาสัมพันธ์เสร็จแล้วก็มาถึงงานวันจริงค่ะ เด็กๆทุกคนก็เตรียมอุปกรณ์ของเพื่อจัดร้านนะคะ อุปกรณ์ของต่างๆ เด็กๆ ก็จะเตรียมมาเองนะคะ การผลิตสินค้าออกมา ก็จะมีตั้งแต่แพ็กเกจรูปแบบการจัดวางสินค้า รูปแบบของตัวสินค้า ราคาสินค้าตรงนี้เรามีการพูดคุยและนำเสนอกันไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็วันนี้นะคะ ก็จะมีคุณครูในหลาย ๆ ท่านนะคะ ได้มาให้กำลังใจลูกๆในการเตรียมตลาดนัดในวันนี้ด้วยนะคะ ซึ่งสินค้าแต่ละอย่างของลูกๆของเราก็จะผลิตและก็ผ่านกระบวนการที่สะอาดและก็ถูกสุขอนามัยนะคะ ราคาจับต้องได้นะคะ ก็มีหลากหลายสินค้าวันนี้มีทั้งหมด 12 ร้านด้วยกันนะคะ ซึ่งแต่ละร้านลูกๆจะจัดให้มีความดึงดูดน่าสนใจในการที่จะขายนะคะ แล้วก็เด็กๆก็จะต้องมีการนำเสนอสินค้าของตัวเองด้วยนะคะเนี่ยอย่างเช่นก็จะมีรูปแบบการเขียนเพื่อนำเสนอว่าสินค้าเรามีอะไร วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการสุรชัยพรหมสอนท่านรองศศิมานะคะ มาให้เกียรติในการเดินชมตลาดของลูกๆของเราด้วย แล้วก็มีคุณครูหลายๆท่านนะคะที่ได้ให้เกียรติมา ร่วมให้กำลังใจเด็กๆในตลาดฝึกหัดของเราในวันนี้ค่ะ ซึ่งบรรยากาศของตลาดก็เปี่ยมไปด้วยความสนุกสนานและก็การเรียนรู้เป็นการฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ซึ่งการนำภาษาไทยมาใช้ในการประกอบอาชีพในครั้งนี้ เด็กๆจะสามารถแก้ไขปัญหาในการที่เราจะประกอบอาชีพได้จริงๆ เพราะว่าในรายวิชาภาษาไทยแล้วเราสามารถองค์ประกอบไม่ว่าจะเป็นการฟังพูดอ่านเขียน สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการสื่อสารในการเป็นประกอบอาชีพได้ทั้งหมดค่ะ ตอนนี้พ่อค้าแม่ค้านะคะ ขายดีมากๆเลยนะคะทำกันแทบไม่ทันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งตอนนี้แต่ละคนนะคะ ก็ได้พูดคุยกับลูกค้าแนะนำสินค้าไปนะคะ แล้วก็มีการแจกโปรโมชั่นต่างๆด้วยนะคะ ก็จะมีการแปะป้ายหน้าร้าน แปะราคาอย่างชัดเจนนะคะ ซึ่งบรรยากาศของแต่ละร้านก็เต็มไปด้วยความสนุกสนาน แล้วก็เป็นบรรยากาศแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างพ่อค้าฝึกหัด แล้วก็ลูกค้าที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ลูกๆสามารถที่จะได้เอามาใช้จริงๆ แล้วก็มีวงดนตรีนะคะ วันนี้เรามีดนตรีในสวนด้วยนะคะ เพื่อเป็นดนตรีที่สนุกสนาน แล้วก็ สร้างความบันเทิงให้กับลูกๆในวันนี้ค่ะ เด็กๆก็จะมีการขายสินค้ามากมาย มีการแนะนำ บางคนมีการ pre-order ไว้ก่อน จะเขียนชื่อลูกค้าไว้ในสินค้าแบบนี้ เพื่อเป็นการสั่งจองล่วงหน้านะคะ ผลิตภัณฑ์ทุกอย่าง แพ็กเกจทุกอย่าง เด็กๆจะต้องออกแบบให้สวยงามนะคะ ซึ่งวันนี้มีแต่รอยยิ้มนะคะ ในการที่เราได้ร่วมกันทำกิจกรรมกันในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวก็จะมีภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูบรรยากาศในงานตลาดนัดเดินเพลินตลาดฝึกหัดของนักเรียนโรงเรียนเพชรละครวิทยาของเรานะคะ เดี๋ยวจะปล่อยภาพให้ทุกคนได้ดูบรรยากาศของเราค่ะ
อันนี้ท่านผอ.มาให้กำลังใจร้านไหนคะ นี่ เป็นโดนัทนมสดและช็อกโกแลตนะคะ นี่เห็นไหมคะ เรามี เด็กๆจะได้ศึกษาการทำ
เสร็จแล้วก็
น้ำมันแล้วก็ใส่
มันต้องอร่อยแน่เลย ใส่แค่ไหนต้องคนนาน
ก็ ประมาณเกือบเต็มค่ะ ก็ต้องเผื่อมันฟูขึ้นมาด้วย
อ่า ขอบ
มันตัดหรือว่าเราต้องเปิด
นี่ ตอนนี้ระหว่างรอสุกนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมร้านอื่นกันนะคะ <laughs> อันนี้ร้านเฟรนช์ฟราย นี่ร้านเฟรนช์ฟรายค่ะ โอ้โห เฟรนช์ฟรายนี่หน้าร้านไม่ได้วางเลยใช่ไหม ขออนุญาตเดินเข้าไปได้ไหม
มีคนจอง ขายดี จะแตกมัน
นี่ นี่
มาฝั่งนี้ มันร้อนเอาที่คีบออกก่อนดิ
โอ้โห ตอนนี้ยังไงพี่สอเหตุเกิดคือ ออเดอร์ไม่ทันใช่ไหม เพราะว่าเฟรนช์ฟรายมันต้องทอดสดใหม่เนาะลูกเนาะ นี่ก็จะเป็นปัญหาที่เราจะนำไปแก้ไขในช่วงต่อไป อันนี้ท่านผอ.ลองทอดเฟรนช์ฟรายนะคะ ใครได้กิน กระทะผอ.ก็จะได้รสชาติหอมอร่อย <laughs> นี่นะคะ เรามาดูบรรยากาศลูกค้า ยืนรอน่ารักมากเลยนี่ ลูกค้ายืนรอเฟรนช์ฟรายน่ารักมากเลย เนี่ยโอ้โหลูกค้าแบบคือแบบ นี่ โอ้โหฝั่งพี่หมูปิ้งก็ไม่ธรรมดา เป็นไฟ
เมื่อไหมยัง
รสชาติเป็นยังไงคะ
โอ้อร่อยมากเลย
ใส่ลองชีสต้องจิ้มชีสเอาชีสเอาชีส
ชีส
เอาชีสโรยใส่ในนั้นดูค่ะ
ไหนหรอนี่ชีสหรอ เดี๋ยว ระวังนิดเดียว พอแล้ว
นี่ชีสนะคะ นี่ แม่อร่อยทุกร้านอร่อยทุกร้านได้รับกำลังใจทุกร้านเลยค่ะ ปรุงรสแล้ว นี่ โอ้โห ตอนนี้พี่สอฝ่ายรับออเดอร์หนักใจ หนักใจ ฝ่ายทอดหนักใจกว่า เที่ยวนะ หมูแล้วหมดแล้วเหรอ โอ้ใช่ไหมใจหายครูจะได้กินข้าวเที่ยงหรือเปล่าครูสั่งไว้ด้วย ออเดอร์ นี่เอาแล้วขอดูสินค้าได้ไหมมันมีตรงไหนโอ้นี่ไงนี่เนื้อนิดเดียวอ่ะแล้วก็น้ำอันไหนนะ อ๋อนี่ <laughs> ขอดูสินค้าร้านนี้นี่อย่างเงี้ยเหรอ <laughs> โอ้โหเนี่ยนะคะพ่อค้าทักษะ
ก็มีฝรั่งมาขายของด้วย
นี่
ร้านเนี้ย
อันนี้ร้านนี้เป็น
รสชาติไม่เท่าไหร่แต่คนขายหล่อ
อ๋อ คนขายหล่อลูกค้าเยอะครูเข้าไม่ถึงเลย
รสชาติไม่เท่าไหร่แต่คนขายหล่อ
ไหนคะลูกมันสั่งอะไรลูกสาวสั่งอะไร
ชาเขียวปั่นค่ะ
ชาเขียวปั่น โอ้อยากให้เห็นบรรยากาศนะคะน่ารักมาก ร้านขออนุญาตดูร้านน้ำปั่นนิดนึงเนาะเนี่ยพี่เขาจะเตรียมอุปกรณ์ของมานะคะค่อนข้างครบเลยก็จะมีเครื่องปั่นมีเป็นนมมีผงนะคะแล้วก็มีป้ายหน้าร้านนี้พ่อค้าใส่ถุงมือกันด้วยนะคะ ใส่นี่ไง นี่ข้างหลังคือ ปังปิ้งตัวเองใช้แบบอ๋อน่ามันเป็นปังปิ้งแบบอย่างนี้เอ้ยน่ากินมันจะหอมมากเลยนะคะใครสั่งปังปิ้งนี่ มีช่วยเพื่อนด้วยเพราะว่าเดี๋ยวไม่ทัน นี่นะคะโอ้ยบรรยากาศคือร้านดีมากเลย บรรยากาศดีมากๆ ร้านนี้หมดแล้วเหรอ ร้านนี้ขายหมดแล้วนะคะร้านนี้ขายหมดแล้ว นี่ นี่ อันนี้เหลือแค่ออเดอร์เหรอเหลือแค่เป็นออเดอร์เหรอลูก โอ้โหนะคะนี่ครูจอร์จนะคะ ไม่งั้นไม่ได้นะคะถ้าไม่เขียนชื่อไว้ในของครูจอร์จไม่ได้เลยนะคะหมดแล้วด้วยค่ะโซเอาพี่ซูมมันจุดเด่นยังไงทำไมมันหมดเร็วขนาดนี้อ่ะ อร่อยและขายยังไงใช้รอยยิ้มขายเหรอ ว้าวอันนี้เป็นลูกชิ้นยืนกินยืนกินจริงๆ หมดแล้วและออเดอร์ล่ะ ออเดอร์ครูไม่ได้ใช่ไหม จ้าจ้า ขายดีมากขายดีจนคือออเดอร์ครูสิริการไม่ได้แล้วตอนนี้ นี่ ไก่ทอดเหรอ
ไก่ไม่ทันแล้วค่ะ
ไก่ไม่ทันแล้ว
ใช่ค่ะ
อุ้ย ทำไงนี่ลูกค้าเยอะขนาดนี้ โอ้โห บรรยากาศร้านของเรานะคะ แล้วเราไปดูเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนี่นะคะคุณครู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะครู คุณกุ๊กกุ๊กมาให้กำลังใจตอนนี้ลูกชายขายไม่ทันจะร้องไห้แล้วรับออเดอร์ไป20-30 กล่องแล้วนะ
โอเคเดี๋ยวไปดูก่อนค่ะ
ไปดูนะคะนี่
จองไว้จองไว้
จองไว้จองตอนนี้จองก็ไม่ได้กินแล้วนะคะ
จริงเหรอคะ
ร้านนี้จองลูกชิ้นไว้ไม่ได้กินค่ะบอกว่าโซเอาแล้วโอ้ขายดี ฝั่งนี้เป็นคุณครูนักศึกษาฝึกประสบการณ์มาร่วมกับเราด้วยนะคะขายดีเหมือนกันนะนี่
บรรยากาศในงานตลาดนัดเดินเพลิน ตลาดนัดฝึกหัดของนักเรียนโรงเรียนเพชรละครวิทยา ก็สิ้นสุดลงด้วยความสุขและความสนุกสนานค่ะ ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการสุนชัยพรหมสอน ท่านรองศศิมานามวงศ์คณะคุณครูทุกท่าน และก็ลูกๆเพชรละครวิทยาทุกๆคนด้วยค่ะ ที่วันนี้มาร่วมกันสร้างสีสันและบรรยากาศให้ตลาดนัดของเราเปี่ยมไปด้วยความสุขและความสนุกสนาน ประสบการณ์แห่งการเรียนรู้นอกห้องเรียนค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ